โอเคครับ วันนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาเปิดแพ็ค Club Selection INTER มิลานอย่างเดียวนะ คือที่มองว่าคุ้มก็จะเป็นแค่ INTER นะครับผม คงเปิดแค่เดียวเพราะ save ทองไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าอะไรแพ็คที่คุ้มกว่านี้จะมาไหมนะครับ โอเค เป้าหมายหลักนะผม ซากิเนีย แล้วก็ ลูกากู แล้วก็มาร์ติเนสนะผม หรือไม่ก็ ผู้รักษาประตูนะผม ไป ครั้งแรก ใครได้ที่ไม่แอชลียัง อาจารย์ยัง ใครผม ไม่ครับ ไปที่อิตาลี ไป โอ้95โอ้โห ดอกแรกก็ไม่ใช่ละ ไปผม ครั้งที่สอง ไปครับผม ไปที่ อิตาลี ซูมเข้าไป โอ้โห ตัวซ้ำมานี่ โอ้โห ตัวซ้ำครับ โอ้โห ซ้ำสอง คือ อะไรครับเนี่ย ลูกากูอยู่ไหน ซากิเนีย มาร์ติเนส หายแล้ว ไปผมที่สุดท้าย ใครก็ได้ที่ไม่ซ้ำ เบอร์10ลูกากูหรือเปล่า โอ้ อาจารย์ยังเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ มาร์ติเนส โอเค ได้มาร์ติเนสก็ ถือว่าดีอยู่นะ มาร์ติเนสเนี่ย ไปดู skill กันนิดหน่อย นะครับ เป็นดาวรุ่งนะ ก็น่าจะ แบบ คือดีอยู่แหละ เพราะว่า ดาวรุ่งอะเนาะ มี skill พุ่งล้มด้วย โอเค เดี๋ยวเราไป up กันเลย ได้ตัวซ้ำอ่ะ ถ้าอย่างน้อยตัวนั้นเป็นพวก ตัวอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวซ้ำอ่ะ อย่างยังก็ได้ คืออย่างน้อยมันก็แบบ แล้วจะเอาไปแทนใครเนี่ยมาร์ติเนส ลาตาโลมาร์ติเนส 5 ดาวไปก่อน1ใบ ปึ๊บ ไม่ตันอีกเหรอ 97นะนี่ เลวานไม่ใช่เลวาน ต้องโอ้โหยังไม่ตันอีก ผมอยากได้ลูกากูนะเนี่ยลูกากูไปยืนกับเอ็มบัปเป้เวลาไปเล่นพวก Open Challenge อะ แข็งเลยอะกองหน้า ตันละ ลูกากูนี่ก็มีความเร็วนะ เอาจริงอ่ะ เร็วใช้ได้เลยนะครับผม คงได้แค่อัพตัวเดียว ผมจะเน้นตอนนี้จะเน้นเอาแค่ตัวที่ใช้แล้วนะครับผม นี่ลาตาโลมาร์ติเนส ถนัดเท้าขวา โอ้โห Physical Contact นี่ต่ำมากนะผม โอ้หม่งพอได้นี่หม่งพอได้เลยนะผม แต่ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมีสี ฟ้าฟ้าครับ ไปดูที่เลวานเนี่ย แต่ผมชอบนักเตะที่มีความเร็วอะที่แบบ เวลาแทงบอลไปต้องวิ่งให้ทันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ